สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ ที่ติดตามรับชมช่องคนหาเหรียญชาแนล คลิปนี้ช่องคนหาเหรียญก็หาเหรียญที่มีช่องประกาศรับซื้อมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็เป็นเหรียญชนิด 1 บาท 2 เหรียญ ชนิด 5 บาท 2 เหรียญ ทั้ง 4 เหรียญนี้ มีช่องประกาศรับซื้อเมื่อก่อน เราก็เลยต้องมาให้ท่านผู้ชมดูว่าเป็นเหรียญแบบไหน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ดูเมื่อตอนที่เขาประกาศรับซื้อ ก็สามารถย้อนไปดูทีหลังได้นะครับ ช่องก็มีชื่อเสียงพอสมควรในวงการ หรือว่าบรรดา YouTube ทั้งหลายนะครับ แต่ก็ต้องขออภัย ผมก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อช่องเขาได้ แต่ส่วนที่ผมได้มีข้อมูลก็คือผมติดตามหลายช่องนะครับ ก็จนสามารถมีเหรียญตัวอย่างที่ทางช่องเขาประกาศรับซื้อมาให้ข้อมูลท่านผู้ชม ในคลิปนี้ก็มาติดตามรับชมพร้อมกัน เหรียญแรกนะครับ ก็เป็นเหรียญนี้เลย เหรียญนี้ช่องที่ประกาศรับซื้อเขาเรียกว่า เนื้อเกิน 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 1 เนื้อเกินที่ตรงสระอูนะครับ ที่ตรงสระอู ถ้าส่องดูจะเห็นชัดนะครับ ถ้าส่องดูจะเห็นชัด เนื้อเกินที่ตรงสระอู คำว่าภูมิ นั่นคือจุดที่ 1 จุดที่สอง ตรงขอบบ่า จุดที่สาม ใต้กระดุมเสื้อนะครับ เหรียญนี้เป็นปี พ.ศ. 2550 เลขศูนย์ไม่ชัดเจน แต่ช่องที่เขาประกาศรับซื้อเขาบอกว่า ราคาไม่ได้อยู่ที่เลขศูนย์ ราคาอยู่ที่เนื้อเกินสามจุด จุดที่หนึ่งสระอู จุดที่สองตรงบ่า จุดที่สามตรงกระดุมเสื้อ ช่องที่เขาประกาศรับซื้อเขาเรียกว่าเนื้อเกินสามจุด แรกๆ เรายังไม่ได้เหรียญนี้มา ช่วงนั้นเขาประกาศรับซื้อเหรียญละ 1,500 พอเราได้มาเราก็อยากขาย แต่ติดต่อไม่ได้ หาช่องทางก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่อยากเชื่อว่าช่องนั้นเขาจะประกาศรับซื้อจริง เขาก็คงรีวิวเอาเพียงยอดวิวเท่านั้นนะครับ นี่คือเหรียญแรก ต่อมาเหรียญที่สอง เหรียญนี้เป็นปี พ.ศ. 2538 เหรียญนี้ก็มีช่องประกาศรับซื้อเหมือนกัน เป็นเนื้อเกิน อยู่ตรงบ่า แล้วก็บนเส้นผมด้านหลัง ช่องที่ประกาศรับซื้อก็ไม่สามารถติดต่อได้เช่นกัน เราก็เลยไม่ได้ขาย ก็เลยไม่เชื่ออีกนั่นแหละว่าเขาจะซื้อจริง เขาประกาศรับซื้อเหรียญละ 300 บาทนะครับ หรือเขาอาจจะรับซื้อ ตามออเดอร์ของเขา ก็ไม่สามารถรู้ได้ เขาได้เต็มแล้วเขาก็ปิดการรับซื้อ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ เราทำคลิปแบบนี้ FC ก็คอมเมนต์เข้ามา ติดต่อยังไง ติดต่อที่ไหน เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ข้อมูลนี้เราก็ได้มาจากตัวของเราเอง ความสามารถของเราเอง ที่เราติดตามช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเนื้อเกิน 3 จุด แล้วก็เหรียญเนื้อเกินด้านหลังปี 38 นะครับ ก็ถ้าอยากรู้นะครับ ก็ไปติดตามเอาเองทาง YouTube พิมพ์หาดูนะครับ เหรียญ 1 บาท สองเหรียญก็ผ่านไป ต่อมาก็เป็นเหรียญ 5 บาท เหรียญนี้ก็มีช่องประกาศรับซื้ออยู่ทางภาคอีสานนะครับ อยู่ทางภาคอีสาน เนี่ย เหรียญนี้ ปัจจุบันเขายังรับซื้ออยู่หรือเปล่า ก็ไม่ทราบ ช่องนี้ติดต่อได้ แต่เวลาจะตกลงการซื้อขายนี่ ไม่สะดวก เกี่ยวกับการซื้อขาย เกี่ยวกับราคา อย่างโน้นอย่างนี้ เหมือนรับซื้อไม่จริงนะครับ แต่เหรียญที่เราเก็บเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีประวัติการประกาศรับซื้อ ถ้าไม่งั้นเราไม่เก็บ ก็เราเก็บไว้เผื่อว่าเขาจะมาประกาศรับซื้ออีกรอบ จะได้ส่งทัน จะได้ขายทัน เท่านั้นเองนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกัน ก็มีช่องประกาศรับซื้อเหรียญลักษณะแบบนี้ ขอบเป็นป้องเป็นป้อง ชนิด 5 บาท แต่เขารับซื้อ ตอนเขาประกาศรับซื้อ เขาเอาเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 ปี พ.ศ. 2541 เขาประกาศรับซื้อปี พ.ศ. 2541 ขอบเป็นป้องเหมือนกับเหรียญนี้ หรือว่าเหรียญนี้เป็นเหมือนกับเหรียญของเขา อันเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่มาให้ดู เหรียญลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 5 บาท มีช่องประกาศรับซื้อเมื่อก่อน ปัจจุบันนี้เงียบหายไม่มีข้อมูล ทางช่องของเราก็เลยนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับรู้ข้อมูลเก่าๆ เกี่ยวกับทางช่องของเราได้ประสบการณ์มา ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องคนหาเหรียญด้วยนะครับ สวัสดีครับ